สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ เป็นวันที่ เราจะรำลึกถึงการสิ้นพระชนขององค์พระเยซูคริสต์ ที่เรียกว่า God's Friday หรือ Good Friday นะครับ พี่น้องครับ พระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเราบนไม้กางเขน ทำให้พวกเรานั้นได้รับความรอด การที่พระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนบนไม้กางเขน หากเราตอบสนองด้วยการ repent ก็คือการกลับใจใหม่ และตอบสนองด้วยการที่เราจะหันกลับมาหาองค์พระเยซูคริสต์และให้พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดในชีวิตของเราแต่เพียงพระองค์เดียว นะครับนั่นแหละครับคือการบังเกิดใหม่ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของความสำคัญของการกระทำที่สำแดงออกภายนอกครับว่ามีความสำคัญอย่างไร เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องของการ ที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงภายในที่แท้จริงเกิดขึ้น วันนี้เราจะมาดูถึงความสำคัญของการที่เราจะต้องมีชีวิตที่เกิดผล เป็นชีวิตที่สำแดงออกภายนอกให้คนเห็น ก่อนอื่นนะครับจะขอเรียนเชิญพี่น้องที่จะได้มีโอกาสร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้ารำลึกถึงกางเขนของพระเยซูครับ เราจะมานมัสการพระเจ้าในเพลง104ไม้กางเขนโบราณ ให้เราร่วมใจกันที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าในวัน Good Friday นะครับเชิญครับ
บนภูเขาซึ่งอยู่ไกล ได้และเห็นไม้กางเขน เป็นรอยแห่งความทุกข์และความอาย แต่ใจข้ารักกางเขน ที่พระคริสต์ถูกตรึงตายไถ่คนบาปให้รอดพ้นจากอาบัย โดยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะวางภาระลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มัน และวันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม ไม้กางเขนโบราณนั้น ชาวโลกพากันดูหมิ่น แต่ข้ารักกางเขนยิ่งนักหนา เพราะพระเยซูคริสต์เจ้า สละเนาในเมืองฟ้า เสด็จมาเพื่อยอมตายบนกางเขน โดยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะวางภาระลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มัน แล้ววันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม ที่กางเขนโบราณนั้น ข้าได้เห็นรัศมี พระโลหิตพระองค์ได้หลั่งไหล เพื่อจะได้ชำระบาปในตัวข้าให้สะอาด นั่นแหละคือไม้กางเขนโบราณนั้น โดยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะวางภาระลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มัน แล้ววันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม ไม้กางเขนโบราณนั้น ยึดมันไว้จนวันตายหากใครติเตียนข้าไม่ละอาย เมื่อวันหนึ่งถึงเวลา พระองค์มารับข้าไป สู่สวรรค์อยู่ที่นั้นสำราญใจ โดยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะวางภาระลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มัน แล้ววันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม
พี่น้องครับในวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของความสำคัญของการกระทำสำแดงออกภายนอก ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องไม่ประเมินคุณค่าของการกระทำ ภายนอกต่ำเกินไป หรือน้อย เกินไป เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าความสำคัญของการกระทำการสำแดงออกภายนอกนั้น เป็นสิ่งที่พิสูจน์ ว่าของข้างในนั้นแท้จริงหรือเปล่า นะครับเราติดตามเรื่องวงสองวงมานานพอสมควรนะครับตลอดทั้งสัปดาห์นี้ พิธีกรรมภายนอกและพระคุณความรอดภายใน วงพิธีกรรมภายนอกมีความสำคัญไม่แพ้กันแต่เราจะต้องเริ่มต้นจาก ความรอดภายในเสียก่อนนะครับ การที่เรารอดก็ได้โดยพระคุณเพราะความเชื่อ พี่น้องครับการที่เป็นคนยิวแท้ ก็ไม่ใช่เป็นคนที่ยิวแท้แต่ภายนอกหรือถือพิธีสุนัต จะต้องเป็นยิวภายใน การเข้าสุนัตแท้เป็นเรื่องของจิตใจภายใน แต่ในขณะเดียวกันครับคนที่เป็นยิวเต็มตัวก็ต้องรับพิธีสุนัตเหมือนกัน เหมือนกับคนที่เป็นคริสเตียนเต็มตัวนั้นเขาก็ต้องเข้าสู่พิธีสองพิธีศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง เพราะฉะนั้น มันมีความสำคัญครับ เราต้องไม่ละเลยคริสตจักรที่สัตย์ซื่อต่อพระวจนะของพระเจ้าและต่อพระเจ้าเองนั้น ก็จะประกาศสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้า ในขณะเดียวกันครับก็มีพิธี ศักดิ์สิทธิ์สองพิธีและก็มีการนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้อง ฉะนั้นเอง ในขณะที่คริสตจักรตั้งอยู่นะครับเป็นตัวแทนของพระเจ้าในโลกนี้ ซึ่งเป็นคริสตจักรที่พระเยซูได้ทรงไถ่ไว้ด้วยพระชนชีพของพระองค์ ในวันนี้เป็นวันระลึกถึง Good Friday ก็คือพระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน สิ่งที่พระเยซูได้ทำ ก็คือพระองค์ได้ทรงไถ่บาป นะครับพระองค์ทรง redeem หรือ redemption ก็คือการทรงไถ่นั่นเอง ในขณะเดียวกันครับคริสตจักรก็มีหน้าที่ที่จะประกาศข่าวประเสริฐนี้คริสตจักรที่เน้น หรือบอกว่าตัวตน ของตัวเองนั้น ก็คือการประกาศข่าวประเสริฐการประกาศข่าวดีเป็นการแจ้งให้ผู้คนทั้งหลายรับทราบว่าแผ่นดินของพระเจ้ามาถึงแล้วคริสตจักรเหล่านี้ครับเรียกตัวเองว่า Evangelical Evangelical มาจากคำว่า Euangelon ก็แปลว่าประกาศพระกิตติคุณครับคริสตจักรกลุ่มของพวกเราเนี่ยนะครับ Baptist ก็ดี Presbyterian ก็ดีถือว่าเป็น Evangelical นะครับ เรียกว่าเป็น Evangelical Church เพราะฉะนั้นถ้าใครถามเรานะครับเราก็บอกว่าเราเป็น Baptist นะครับเราเป็น Presbyterian หรือเราอาจจะพูดได้ว่าพวกเรานั้นเป็น Evangelical ทั้ง Baptist และ Presbyterian พี่น้องครับเราสอนและสร้างสาวก เราฝึกสอนคนให้อยู่ในวินัยของคริสเตียน รักษาพระวจนะของพระเจ้าบทบัญญัติของพระเจ้า และเรารู้ว่าพระเจ้าจะทรงอวยพระพรเรา อวยพระพรคริสตจักรที่สัตย์ซื่อในการประกาศพระกิตติคุณ พี่น้องครับเราจะเห็นนะครับคริสตจักรที่สัตย์ซื่อในการประกาศพระกิตติคุณคริสตจักรเหล่านั้นไม่เคยสูญหายไปในประวัติศาสตร์เลย ในทางกลับกันครับคริสตจักรที่ไม่ประกาศพระกิตติคุณคริสตจักรเหล่านี้ก็ค่อยๆสูญหายไปตามลำดับตามเวลาที่ผ่านไป พระเจ้าจะอวยพรคริสตจักรที่สัตย์ซื่อในการรับใช้พระเจ้า ในการเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐ ในขณะเดียวกันเช่นเดียวฉันใดฉันนั้นพระเจ้าก็อวยพรคริสเตียนที่สัตย์ซื่อในการนำวิญญาณมาถึงองค์พระเยซูคริสต์ในการที่เราจะประกาศเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐของพระองค์ รักษาการกระทำเหล่านี้ไว้ครับ นะ รักษาการประกาศเหล่านี้ไว้รักษาการสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือคนยากจนเหล่านี้ไว้ พี่น้องครับพระเจ้าจะไม่เคยทิ้งเรา ถ้าถามว่าในวันนี้ซึ่งเป็นวัน Good Friday หรือที่เรียกว่าเป็นวัน God's Friday ก็คือเป็นวันใหญ่เป็นวันยิ่งใหญ่ ที่คริสเตียนเรานั้นจะต้องให้ความสำคัญครับเพราะว่านั่นคือความตายของพระเยซูคริสต์และตายของพระองค์บนไม้กางเขนนั้นเป็นการตายที่จริงๆไม่ใช่เป็นการสลบไปนะครับหรือไม่ได้เป็นการหมดสติเพียงแค่ชั่วคราว แล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ไม่ใช่ครับแต่การตายจริงๆนั้นก็คือเป็นการที่ทำให้คำพยากรณ์ ของพระคัมภีร์เดิมนั้นสำเร็จ พี่น้องครับ แล้วพระเยซูก็จะเป็นขึ้นมาใหม่จากความตาย ในวันที่3ก็คือวันอาทิตย์ที่กำลังจะถึงนี้ เป็นวันระลึกถึงการเป็นขึ้นมาความตายของพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับพระเยซู ทรงเป็นขึ้นแล้ว พระเยซูทรงพระชนอยู่พระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของพวกเราได้ แต่นี่คือสิ่งที่พระเยซู ตรัสและบัญชาเราก็คือออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกเพราะฉะนั้น วงแห่งการ ให้เห็นภายนอกนะครับ ก็คือเป็นวงของการที่เราจะต้องแปลเปลี่ยนพิธีกรรม นะครับพิธีกรรมทางศาสนานี่นะครับ ให้เห็นถึงสัญลักษณ์ความหมายในเชิงปฏิบัติที่อยู่ภายนอก พี่น้องครับการประกอบพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นพิธีบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์ก็คือการประกาศตัว ไม่ว่าจะเป็น พิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์ก็คือการประกาศความรัก พี่น้องครับขอพระเจ้าได้ทรงอำนวยพระพร พวกเราทุกคน เราอย่าคาดหวังพระพรของพระเจ้าถ้าเราไม่ใส่ใจ ที่จะสำแดงชีวิต ถ้าเราไม่ใส่ใจที่จะเป็นพยาน ที่เราจะต้องเป็นพยานด้วยชีวิตของเรา ที่เป็นชีวิตที่รับการไถ่จากพระเจ้าแล้วครับ ด้วยการกระทำ ด้วยผลแห่งความเชื่อที่เรามีอยู่ ทำตามสิ่งที่พระเจ้าบัญชาให้เราทำสิครับก็คือการประกาศ นะครับการสร้างสาวกประกาศเลี้ยงดูอภิบาลสร้างสาวก และ การนมัสการพระเจ้าการรักษาวินัยของคริสเตียนรักษาชีวิตของความให้บริสุทธิ์ ชีวิตนั้นก็จะประกาศโดยอัตโนมัติในตัวเอง และจากการย้ำเน้นพูดคุย นะครับประกาศด้วยเสียงประกาศด้วยวาจาประกาศด้วยชีวิตนั่นแหละครับคือการประกาศที่ครบวงจร พระวจนะของพระเจ้าเตือนสอนเราไม่ให้เราขาดจากการสำแดงชีวิตคริสเตียนนี่นะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ฮีบรูบทที่10ข้อ25นะครับ ฮีบรูบทที่10ข้อ25ซึ่งเราเคยประชุมกันนั้นก็อย่าหยุด เหมือนอย่างบางคนเคยกระทำนั้น แต่จงเตือนสติกันและกันและให้มากยิ่งขึ้น เมื่อทั้งหลายเห็นวันเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว โรมบทที่10ข้อ17ครับ เป็นบทที่เราคุ้นเคยกันมาก ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้น ได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องครับ เราต้องประกาศพระวจนะของพระเจ้าเราต้องเป็น Evangelical นะครับ พระวจนะของพระเจ้าสอนเราให้เราแสวงหาพระคุณแห่งความรอดที่เกิดขึ้นภายในใจ ในเวลาเดียวกันครับเราจะต้องแสวงหานะครับในการที่เราจะประกาศเราจะต้องให้ พิธีศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองพิธีนี้จะเป็นพิธีที่ประกาศให้รู้ว่าเราเป็นใคร ประกาศถึงความรอดของพระเยซูว่าเป็นอย่างไร พี่น้องครับ รักษาตัวเองให้อยู่ในทางของพระเจ้า สำแดงชีวิตของเราอย่างสัตย์ซื่อครับ และพี่น้องครับ ผมอยากจะจบในวันนี้ด้วยพระธรรม2เปโตรบทที่1ข้อ10และ11นะครับ2เปโตรบทที่1ข้อ10และ11เพราะเหตุนั้นพี่น้องทั้งหลายจงพยายามมากขึ้น ที่จะยืนยันการทรงเรียกและการทรงเลือกพวกท่านนั้น เพราะว่าถ้าพวกท่านทำเช่นนั้นท่านจะไม่มีวันล้มลง เพราะโดยวิธีนี้ทางที่จะเข้าอาณาจักรนิรันดร์ของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้ช่วยให้รอด ของเราและองค์พระผู้เป็นเจ้าจะถูกจัดเตรียมอย่างพร้อมมูลให้กับพวกท่าน พี่น้องครับผมจะอ่านเวอร์ชันที่เข้าใจง่ายให้พี่น้องฟังนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย จงยิ่งอุตส่าห์กระทำตัวให้เป็นไปตามที่พระเจ้าทรงเรียกและทรงเลือกท่านไว้แล้วนั้น เพราะว่าถ้าท่านประพฤติเช่นนั้นท่านจะไม่สะดุดล้มลง ด้วยว่าอย่างนั้น ท่านทั้งหลายจะมีสิทธิสมบูรณ์ที่จะเข้าในอาณาจักรนิรันดร์ของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ขอสิ่งนี้จะเป็นของพี่น้องทุกท่านนะครับ เนื่องในวันระลึก Good Friday ที่พระเยซูทรงไถ่ การทรงไถ่ซึ่งเป็นแผนการ ความรอดนิรันดร์ ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระเจ้า จะเกิดขึ้น ในชีวิตของพวกเราเราจะเป็นหนึ่ง ในอีกหลายๆคน ที่เข้าสู่แผนการการทรงไถ่นี้ อาเมน